เอานะวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับ EXO เกมสตูดิโอวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกมไรไม่รู้นะผมก็อ่านชื่อเอาเองนะตามนี้เลยนะผม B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  S นะครับ เกมบาลาบาลาเบเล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  เอานะผมเข้ามาก็จะเป็นตัวเกมเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โห เราต้องมีการบังคับแบบสุดยอดสุดยอดนิดนึงนะครับ ทางนี้โอ้โห นี่ดอกนี่ดอก ต้องเปลี่ยนนิดๆนะครับผม ไปดูกันก่อนเลย
เกมอะไร
ว่าทำอะไรได้บ้างว้าวอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นหัวมังกรนะผม ไม่ใช่ดิมันหัวกะโหลก เอาเราเกียร์นิดนึง เต้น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 ไป หัวนะครับผม เราจะเข้าเส้นชัย เราจะไปเข้าเส้นชัยกัน โอ้ my god เจอแล้วคันนึงนะผมเราก็จะ ยิงมัน <laughs> เฮ้อโอ้โหดูรถมันเลยถ้าโอ้โหรถมันสไลด์ไปนู่นเลยนะ ต่อไปนี่คือการแข่งแบบไม่ใช่แข่งชิงชนะเลิศนะ เป็นการแข่งฝึกซ้อมนะผม ดูนะผมจะได้ที่หนึ่ง จะได้เงินรางวัลกลับมาพร้อมกับ XP หนึ่งก้อน ดู เด้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วเราไม่เชื่อเหรอ บอกไป มันเกรียน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยได้ของอะไรก็ไม่รู้ ได้ของจังไรอัปรีที่สีดวงรูหูนะผมโอ้โหช่างมันไป เราอย่าไปซีเรียสนะครับผม เนี่ยเรามีอะไรด้วยก็ไม่รู้เราก็เลยตั้งน้ำมันไปเลย ได้ถึงแล้ว วางไว้นี่ด้วยเผื่อมังกรมานะ เผื่อหัวมังกรมาเราจะได้ป้องกันทัน ได้ยินเสียงอะไรวิบวับวิบวับ <laughs> ป้องกันก่อนเลยกลัวมีหัวมังกรหรือหัวกะโหลกอะไร ไอ้อัปรี <laughs> เย่ทีนี้ก็พร้อมแข่งแล้ว พร้อมแข่งแล้วนะโอ้ยรู้แล้ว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 แล้วรู้แล้วโอ้เคยเล่นมาแล้วนะโอ้ นี่ด่านหนึ่งครับเราต้องเล่นโอ้ได้105 บาทนะ เยี่ยมเยี่ยม เราไปดูความจังไรของผมกันเลย นี่นะเป็นด่านปลาฉลาม ได้2 ดาว ได้ที่หนึ่งไปเยี่ยว เพราะงั้น เอาละตอนนี้ฉันก็ได้ที่หนึ่ง ตึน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  Oh my gosh โอ้โห what the fuck ไอ้ เย็ด TOA เผาไม่ให้หมดนี่แหละ เดี๋ยว ตึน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  โอ้โห มันเร็วมากครับ ตอนนี้มันเร็วมากครับ โอ้โห รถสีลิฟรถอัปปีครับผม Oh my god ไม่คิดแบ่งเลยนะมึงเผามาเผามาเผาเผา เผา สัตว์เลยในที่สุดก็ได้สักที ได้ก็ดีกว่าจะไม่ได้ครับเรามีทางลัดอยู่นะ ทางลัดแถวนี้คือทางลัดที่ฟรีโคตรฟรีนะผม มันจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วเราก็จะได้ จรวดมาหนึ่ง เร็ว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 เดี๋ยวกูโดนหัว What the fuck ว้าวในที่สุดก็ได้ที่หนึ่งนะ โอ้ย ด้วยเวลาโอ้โห สุดยอดเลย เวลาเราทำได้ดีมากเลยของคนอื่นที่1 นาที1 <laughs> นาทีหมดเลย มีสองคนเนี้ย ผมกับไอ อะไรไม่รู้ช่างมัน ไม่สนใจชื่อนะ ไปดูกัน ว่าได้อะไร ตึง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  โอ้โห ดูอย่างนี้แหละก็สุดยอดเลย ไม่นะเราขอไม่ซื้อก่อนแล้วกันเราจะไปแต่งรถ เกมนี้เพื่อรถโดยเฉพาะนะ และเกมอ๋อและรถที่ผมจะเอาคือรถนี้ว้าว3,000เลยเหรอ โอ้รถเนี้ย4,000รถนี้ก็แจ่มดีนี่แหลมเลยนะแหลม โอ้ฟักยูเลยคันนี้ ไปนะต่อไปด่านที่สองกันเลยนะ ไม่เป็นไรด่านนี้ได้อยู่แล้วพร้อมเสมอ ด่านอะไรวะโอ้ด่านทะเลอัปปีนะอัปปีหน้าโง่ๆ ด่านนี้ ก็ตอนนี้ก็จะมีไอคนที่อยู่ด้านนู้นนะไอตัวผมฟูฟู คนหน้าโง่ๆหน้างงนะแล้วก็มีกระต่ายผมมีนักมวยปั้มที่ ไม่ชนะเลยนับชักทีนะผมต่อย โอ้ my god นี่โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย ผมก็เปิดศึกมาก็ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะผม โอ้เหมือนเสียงมังกรกำลังจะมานะ ต้องปล่อยมันปล่อยตรงนี้ ปล่อยน้ำตรงนี้แหละ ปล่อยตรงนี้แหละ โอ้ ชนนกตายไปแล้วตัวนึง ต้องได้ของมันดีๆหน่อยโอ้ตรงนี้แหละ พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า สุดยอดเลย ว้าว จะแลมแลมแลม เรามีรถคันใหม่ด้วย มันเป็นไรรถผมแรงแรงนะ นี่นะผมชนะได้สบายเลยบอกไว้สบายสบาย สบายคนเคยเล่นมาก่อนโอ้ แต่นี้ต้องทำเวลานะผมต้องทำเวลาให้ดี แต่ก็จะมีรถบางคันนะผม มันจะโกงนะโดยกระโดดนะรถมันกระโดดได้นะไม่รู้ว่ากระโดดยังไง โอ้แม่เจ้า พลาดแล้วเนี่ย โอ้ my gosh มานะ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 มา โอ้ no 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 fuck you เลยงานนี้ต้องบอกว่า fuck you เลย โอ้ ผมชนะแล้วงานนี้ โอ้ my god พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ ไม่อย่าให้เกิน50แล้วกันว้าวไม่เกิน50จริงๆด้วยนะครับโอ้โหเป็น อันดับที่3มันก็ถือว่าโชคดีแล้วแหละ ก็ดีแล้วแหละเป็นอันดับ3ก็ดีแล้วเดี๋ยวเราจะไป ไอ้นี่ดีกว่าอะไรดีวะ หมุนฟรีนะ อยากได้เงินว่ะ <laughs> อยากได้เงินเลยตอนนี้บอกตรงอยากได้เงิน เฮ้ยอะไรวะ ว้าวได้เงินนะผมแล้วเราเอาอีก2เพชรแล้วกัน ได้เงินไหมได้เงินไหมอยากได้เงินนะ อยากได้เงิน เย้ได้500โอ้โหแจมแจมแจม โอ้ยกดเพลย์สิมาทำไมตรงนี้ โอ้นะสำหรับวันนี้ผมกับไอ้งั่งหน้าโง่โง่ลูกชิ้นปลาหน้าปลาดุกนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว บายบาย
เฮ้ยบ่นอะไรวะ
โอ้ยตัดคลิป